ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ ในบทอ่านที่หนึ่ง ครั้งที่เรารับประทานอาหาร กับคนในครอบครัว กับเพื่อนฝูง เรามักจะมีเวลาให้กัน นั่นหมายถึงความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกัน ไม่เหมือนบรรดาสิงสารสัตว์ที่กินอาหารเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ เรารับเรารับประทานอาหารโดยมีความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นพ่อแม่ลูกหรือเรากับเพื่อนฝูง พระเยซูเจ้าเลือกที่จะรับประทานอาหารครั้งสุดท้ายกับบรรดาศิษย์ ก่อนจะรับทรมาน พระองค์อยากจะบอกพวกเขาว่า อย่าได้ลืมเลือนนะ เราถวายบูชามิสซาด้วยกัน แล้วก็ต้องระลึกว่าเรากำลังฉลองความรักไปพร้อมๆกับการถวายบูชายัญของพระคริสต์เจ้า สำหรับความรอดของเรา ดังนั้น เมื่อเราร่วมบูชามิสซา เราก็ฉลองความเชื่อหนึ่งเดียว และความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าและกับคนอื่น ในศีลมหาสนิท เราจึงวกกลับไปสู่ธรรมเนียมดั้งเดิมของพระศาสนาจักรที่เชื่อว่า พระศาสนาจักรมีกำเนิดจากศีลมหาสนิท ถ้าเรา ที่มาถวายบูชามิสซายังขาดความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน เราก็ควรจะเยียวยารักษา ให้มีมิตรภาพเสียใหม่ ในการฉลองมิสซาวันพระศักดิ์สิทธิ์นี้ เราอ้อนวอนขอพระเจ้าให้พวกเราทุกคนมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในครอบครัว ในกลุ่ม บี ซี ในหมู่บ้านต่างๆในสังฆมณฑลท่าแร่ของเรา ทั้งนี้ เพราะเมื่อพระเยซูเจ้ายอมมอบชีวิตของพระองค์แก่เรานั้น พระองค์มีเป้าหมายให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ และกับพี่น้อง ขอให้เราพยายามสุดความสามารถ ที่จะทำให้ความฝันของพระเยซูเจ้าเป็นความจริงในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์